สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Instagram นะครับผมและเราเคยมากันแล้วรอบหนึ่ง สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Instagram นะครับ เราเคยมาแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะ ตอนนั้นมาล่า มาบวกกับเนนะครับ แล้วก็มาบวกกับสตรีมเมอร์นะ พวกบอย พวกอีกคนนึงอะที่เราบ่นๆไปนะครับ โปรโมชั่นนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ ยังไม่เปลี่ยน แต่เรามาเล่น กันเหมือนเดิม โปรโมชั่นก็แจกเหมือนโปรพันที่แล้วนะครับ เหมือนเดิมเลยทุกอย่าง แค่ตอนนี้มาบวกปืน 500 แบบนัวๆให้ดูแล้วกัน ไป เดี๋ยวรับชม มากันนะครับ สุดหล่อ เราก็อยู่ในเซิร์ฟกันแล้ว เราเคยเล่นไปรอบนึงนะครับ ตอนเรามาล่าพวก เนกับใครนะอีกคนหนึ่งอะสตรีมเมอร์ปะ น่าจะเป็นพวกบอยนะครับ เคยมาทำอยู่จำได้ เมื่อไม่กี่คลิปที่แล้วเองนะ ตอนนี้เราก็มาตีกับแอดมินนะครับ ไม่งั้นเราไม่ไหวนะ ก็เล่นกันแบบเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขออนุญาตเลย มา ขออนุญาตอ้อมนะ ถูกเม็ดเพื่อน แตก รีแตก ตายนะอย่างเงี้ย เอ้า เอ้า มาถึง500ก็แตกเลย โอ้โห แตกง่ายเกิน จากคลิปที่แล้วแม่งกว่าจะแตก เอ้า มาดิ คลิปไล่ ขอไปเก็บก่อนแล้วกันเนอะทุกคน เดี๋ยวแตก โอ้ย ดูมาโคนะครับ ในที่สุดเมาส์ใหม่เรา <laughs> ไม่ใช่นะ ผมเปลี่ยนเมาส์จาก เมาส์ตั้งแต่สมัย AsunaX2 อ่ะ เนี่ย เมาส์เนี่ย G402 นะครับผม G Pro เราไล่พังลงไปแล้ว <laughs> โคตรเศร้า โอ้ G Pro คือแบบใช้ง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็หาผู้สนับสนุนรายใหญ่นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถโดเนทได้นะ เป็นเมาส์ ไร้สาย อยากได้มากเลย มันช่วยในการแบบสะบัดได้ดีกว่านะครับ หลายๆอย่าง เฮ้ย อะไรเนี่ย แต่โม้ ฮึบ ขึ้นเลย ขึ้นเลย เฮ้ย กลัวเพื่อน ไป เราไม่ไหวหรอก ตายแน่ แตก ตีแตก ไม่ตาย โอ้โห ตีแตกรัวๆ มาดิ ฮึบ ไปไหนละ โอ้โห ดีขึ้นไปเพื่อน ข้างหลัง แตกรีแตก โอ้ย โอ้โหรีแตกรัวๆ แตกรีแตก โอ้โห แอดโคตรคมวันนี้ จากเมาส์ใหม่นะครับ <laughs> เมาส์ใหม่ที่เก่า ผมบอกแล้วถ้ามาโครผมติดอะชิวๆเลยนะครับทุกเซิร์ฟ นี่ขอโม้หน่อยละกันนี่นะครับรี เหมือนเพื่อนจะได้รีเราไปนะ
Unbelievable!
แต่ที่นี่โคตรถึก
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลยอะ
ชั้นสองเพื่อน เฮ้ยค้างเอ้าโอ้โห กระตุก <laughs> โอ้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พลาดจัด ไม่ได้เก็บของด้วย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอโทษขอโทษขอโทษ ที่อยู่ดีก็ค้างนะครับ <coughs> แบบไม่คาดคิดนะ เอาใหม่เอาใหม่ ผมพลาดเองอะ แบบห้าวไปหน่อย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลยอะ
อุ้ยโอ้โหเกือบตายช่วยหน่อยเพื่อน ชั้นหนึ่งปะวะ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลยอะ
มาดิแตกสวยดีแตก ที่นี่ โอ้โหฟรีเลยอ่ะไอ้ที่นี่อิ่มแป้เลยอ่ะ เอามา ไปไหนแล้ววะ ตึ๊ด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  โอ้โห500แตกรัวๆ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลยอะ
ตึ๊ดตึ๊ดไปเลยเพื่อน ขึ้นไป ต่อยขึ้นก่อนด้วย นี่ไงแล้วก็เปิดไปเม็ดนึง แล้วก็ไล่สุด
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลยอะ
มาดิ ทุกเม็ดเลยเพื่อน
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลยอะ
เฮ้ยหนีเก่งจังอ่ะ โอ้โห ไปไหนละ หนีแบบลิงกัง เพราะว่า เราใส่ทุกเม็ด บวกกันตรงไหนวะ โอเครู้เรื่อง ในจุกเก่งนะ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
กระตุกเนี้ย เพื่อนแตกแน่
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
แตกแน่หรือแตก โอ้โหแตกรัวๆแตกรีแตก
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
โอ้โห ได้คืน อย่างเงี้ยมันถ้าโปรเอ้ยถ้าคลิปที่แล้วแล้วผมบอกอย่างนี้นะสนุกเลย อีโซเก แต่นั่นแหละครับไม่รู้ว่าปืน500ตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะ ก็น่าจะถูกลงจากคลิปที่แล้วอยู่นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้นอนเลยนะเอ้ยได้นอนแค่แบบนิดเดียวเองนะครับ ตื่นมา ทำเซิร์ฟนะ เซิร์ฟเนี้ย แต่ก็สนุกนะสนุกสนุก เขาน่าจะหมดกันแล้วเปล่า หมดแล้วหรือเปล่า เขาจะ1-1เหรอ อะไรอ่ะ หนึ่งได้1-1ได้มา
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มาดิ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
Unbreakable.
เฮ้ย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เฮ้ย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มาข้างในเดี๋ยวเพื่อน
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มาดิ มาดิ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห เอายังอ่ะ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ตายแน่100% ถือว่า Mission Complete
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
สนุกสนุกสนุกบอกแล้วถ้าได้มาโคใหม่อ่ะ ได้หมดครับ ไหนมีใครจะสนใจหนึ่งหนึ่งอีกไหมครับสุดหล่อ เฮ้ย ถ้าจัดเอ้าว่าไงครับ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
โอ้โห
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เฮ้ยใครยิงกูวะ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ใครยิงกูวะมาข้างหลังดีกว่าเพื่อน ข้างหลังน่าจะ work กว่า ข้างหลัง ฟังสอนง่าย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เม็ด ทุกเม็ด
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ทุกเม็ด ทุกเม็ดโอ้โห ลากทุกเม็ด คนอยู่ว่ะเพิ่งเห็น <coughs> อีโซเก เร็วๆ คนเดียวไม่ไหว อีโซเก อาอาอา
Multi-kill.
นั่นแหละอุ้ย รับตึงฮึบฮึบ โซเก เฮ้ยทำไมเข้าศูนย์
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เปิดกดทำไมแอดมิน แอดมินเปิดกดกูรู้เลย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
นี่ไง เฮ้ยฮึบ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ฮึบ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ฮึบฮึบ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ฮึบ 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 ไปเพื่อน
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เข้ามา อ๋อ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
อุ้ยเกือบตาย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
สวย 500 แตก อีโซเกทำดีมาก โอ้
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
แต่ชิ้นนี้จุกเก่งมาก ยอมรับเลยเพราะตัวมันถึกมาก โอ้โหอีโซเก
Headshot.
เพื่อนวัดอยู่ มาแล้วเพื่อนวัดเลย เฮ้ย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูก
อีโซเก <laughs> ช่วยด้วย มา อยู่ไหนแล้ว มาเลยเพื่อนได้ไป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  ขึ้นเลย แบบไม่สนลูกใครนี่ไงมีตายก่อนละ ที่นี่ก่อนเลยเพื่อนเอ้ยฮึบ หมุนให้
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
สวย
Unbelievable.
โหแตกแล้ว500พี่ดิเพื่อน โดดลงมาไปเก็บเลยไปเก็บเลยอีโซเกกูอย่างคม ไปไหนละ อ้าวมึงใครเนี่ยเอาอีกรอบอีกรอบ เอาชิ้นนี้ก่อนมาดิเนี่ยเซตมันเยอะเอ้ยเซตมันยังไม่แตกกันเนี่ย โอ้โห โอ้โหอย่างถึก ตายบอกเลย เอาเพื่อนรถสุด
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ไปหนึ่งสองสามไป ตายอย่างเงี้ย ไอ้มีกูดองขี้แน่ เฮ้ย โตเก
ไม่ถูกเลย
ตายมีตายชัวร์ 100% ไม่ตาย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เฮ้ย ถึงกันแล้วเนี่ย อ้าวตายนะ แตก เฮ้ย
You want a piece of me?
อะไรเนี่ยมาเก็บอะไรเนี่ย เก็บของคนอื่นทำไม เก็บของคนอื่นทำไมนี่ เก็บได้หมด โซเกกูไม่ทำให้ผิดหวังเว้ย วัดเชิงหน่อยดิเฮ้ยไอเนี่ย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
โอ้ยวัดเชิงหน่อยฮึบ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
อุ้ยมาไงสองตัวเนี่ยเฮ้ย อิโซเก ต้องการนาย
อร่อยจนบรรยาย่ไม่ถูกเลย
แต ไม่ได้ไม่ได้ห้ามห้ามห้าม เอ้ยเช่นนี้มีของเจอกู มีของใช่ไหม ของใช่ไหมจ๊ะ ไม่ตาย <laughs> เออ รีสองก็บอก แตกทีละคนแตกทีละคน โอเคเลยอ่ะ ก็ ตอนสุดท้ายแล้วกันเนาะอันนี้ ไปนอนแล้วไม่ไหวแล้ว เราทาเต็มที่นะครับ วัดเลย โอ้โห วัดเชิงตึงเลยเพื่อน มันไม่ตายสักทีไอ้เชี่ยเนี่ยโคตรถึก มันจะถึกไปไหนเนี่ย ตัวมันก็ถึกกว่าชาวบ้านด้วยนะ ปิดห้องได้ไหมเซิร์ฟนี้ น่าจะไม่ได้นะครับ
Come get some!
ต้องทำยังไง ต้องทำยังไง มึงถึงจะตาย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เฮ้ยครับ มาดิมาสุด
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เฮ้ยครับ กูแตกฮึบ ฮึบยายังไปไหน
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
สเต็ปแบบ เอ้า
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ฮึบ ฮึบ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ฮึบแต่ไงอันนี้ฮึบฮึบ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ฮึบฮึบ ฮึบ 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 ฮึบ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มาดิ เฮ้ยฮึบ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ย มาดิเดี๋ยวมา
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ตาย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เฮ้ย เกือบแตก สวัสดี คุณอยู่คนเดียวแล้วนะ คุณอ่ะ คุณพร้อมที่จะตายหรือยัง ทีนี้ก็ตายยากตายเย็นจริงๆฮึบ เอาเองมาฮึบ มาสุด
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มาดิ แตก ไอ้ชิ้นนี้แตกสักที มาสุด นิดเดียว มาดิ เอ้ย แม่ปั๊มยาไม่ได้ เพราะว่านิ้วไม่โดนนะครับผม ก็มานี้แล้วกันทุกคน